ของใหม่
Deck วัน deck วันนี้ของใหม่ครับ
ของใหม่โว้
ของใหม่ครับ
เอ้
ย
ย
โนว่าของใหม่ครับ แล้วฝั่งนั้นมีไหมไม่มี
อยู่นี่ไง เนี่ย
ยังยังยังไม่จัด
ยังไม่จัดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปจัดให้เดี๋ยวไปจัดให้
ยังไม่จัด อืม
รอคนดูก่อนนะ ของไม่ออกก็ต้องลองกันหน่อย
วันนี้มีสองคลิปอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวมีแน่ ชุบ เดี๋ยวเริ่มก่อน
อืม
เริ่มแล้วนะฮะจังหวะนี้
จัว ไลท์จัว แสงลงไหมพี่
ไม่ลงจ้ะเห็นชัด
เปิดห้าหาสาม
โอเค
ไม่มี
ไม่ลงนะ
ผ่าน turn
ไม่ลงเลย เห็นชัดเห็นชัด
โอ้กันหนึ่งกันหนึ่ง
Stand draw
อย่าไว้ว่ามึงจะชนช่อง
โทษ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 
Ride ปาราซิต
เชี่ยเปิดห้าหาสาม
โอ้มึงวางการ์ดไว้ก่อนก็ได้กล้อง
ควิกเชล
โอเค โอเค
สะเทือน
มี Quick Shield บอ
พี่คิว
พี่ก็ไม่มี
โอเค
อยู่นี่
ออมาละโชว์หน่อยโชว์หน่อย Quick Shield อะ
กูเชียวว่าของหรูซะหน่อย
ควิกเชล อย่ามีอย่ามาทักนะว่าขายไปครับไม่เอานะ
พี่
ไม่เอาไหมพี่ครับ
หยุดมันหนึ่งหยุดหยุดจำนวนหนึ่ง
โคตรแย่ พี่ครับแพ้แล้วขาย PR ไหมครับ
อ่ะ พี่จะ
หาเกรดซับหนึ่งใบ
พี่จะคอมเมนต์มา
พี่ครับพี่ครับแพ้แล้วขาย PR ไหมพี่
ไม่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 เอ้ยเดี๋ยวไม่เอาอันนั้น
พี่ครับพี่แพ้แล้วขายของทุกอย่างเลยไหมครับพี่
โอ้ยของใหม่เลย ได้ของใหม่แล้วเขาอวดเลยพี่แชมป์ดูดิเขาได้ของใหม่อะพี่
ทิ้งมือ
คนคนขี้อวดไงเออ
ทิ้งมือหนึ่ง มาไม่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 มีไม่มีไม่มีนี่ไร
อวดชิบหายไปปวกเลย
ไม่มีเกรดสาม
ทิ้งทิ้งมือด้วยทิ้งมือด้วย
รู้กลางที่คิดอยู่ทิ้งไรอ่า ทิ้งนี่แล้วกัน ผู้ประกาศแปดภาษา
เออ
อืม
แล้วก็ตีแวน
ไปเลย โอ้ย
ไม่เจอโอ้
ฮิว trigger
เทิร์น
ยฮิว
no
ไม่นะฮิวลงไปแล้วนะใบแรก
ไลท์วิงตันวัดหนึ่ง เปิดเจ็ด สอง สาม สี่
โห
ห้า หก
เอา
เจ็ด
เอากิฟออกแล้วกัน
ใบสุดท้าย
เจอเกรดหนึ่ง
รู้งี้ รู้งี้ตีดีกว่า
รู้ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ปล่อยดีกว่า
ซัดมัน
ไม่การด
ไปแล้วนะ
critical ดอดเว้ย
ดอภาวนะ
ไม่มีทิก
ผ่าน turn
และต่อไปเป็น turn ของ
สแตนดอ
โนวา
เจ้า ของตากล้องเรานะ ซึ่งตากล้องวันนี้ผ่านตัวไปเล่น
อืม
เดี๋ยวพี่ก็จะกลับแล้ว
อู้
ไปไหนมา
วายเอ็น
รอตรงนู้นรอคุณชนี
ไลท์เป็น
อ๋อ
บาวคูเกอร์
เขาจะพาเลี้ยงหมูกระทะ
สกิลบาวคูเกอร์ลงสนามเคาน์เตอร์บาร์
เออ เอาไปไปกันยัง
เปิดเจ็ดหาการ์ดที่ชื่อบราวน์หนึ่งใบ
ยัง
รอรถเหรอ
อ๋อมันหยิบขึ้นมือแล้วทิ้งมือวะหรือไม่ต้อง
อ๋อโอเค
อ่า หยิบเลยหยิบเลยไม่ไม่เสียอะไรเลย
เดี๋ยวพี่ก็กลับแล้วมันสี่โมงครึ่งเลย
เพราะเก่งเสียแค่บาส
รอ
อืม
และบาร์แม่งก็ทั้งเด็ก
เกือบทางเด็กดีกว่า โอเคห้าหกเจ็ดกาแล็กซี่
โอ้ว้าวหยิบเยอะจังเลย แปลว่าแม่งว่าแปลว่าเตรียมตัวโดนได้เลยอะ
ไม่ มีแต่กาแล็กซี่ตอนเนี้ย
เอาละ
มือเป็นแต่กาแล็กซี่เลย อืมโอเค
ผมโอ้ยผมจะโดนเวฟไหมเนี่ย
บาร์แพนเทอร์ สกิลบาร์แพนเทอร์มาลงสนาม ทิ้ง trigger unit บนมือหนึ่งใบ
ทิกเกอร์อยู่
search หาบราวเกตสามได้เลย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย มันหาง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
สเทิร์น
เน้นหานี่หว่า
เออสรู้สึกเลยว่ามันหาของง่าย
แต่ถ้า แต่ถ้ามือไม่มีอะ
มึงไม่มีก็นั่นแหละ
ก็
ก็โอเคนะมันหาของง่ายดี
แต่ถ้าไม่
แล้วก็ไม่ไม่เสียอะไรเลยตอนนี้
แต่ขึ้นอยู่กับดวงของท่านด้วยนะ
โอเค จากนั้นให้แพนเซอร์บูทบาคูเกอร์โจมตี
อ่ะ ปล่อยครับ โอ้ย
โอ้ย
ตัวเทพ
จบ turn
อุ้ย อุ้ยแซนเทอรี่การ์ดไปแล้วนะเข้า
แซงโทริการ์ด รอ
เลกาเลียเหรอ
แดมไปแล้ว
ชีพหายแล้ว
ไลท์แซงโทริการ์ด
โอ้ย นึกว่าจะดูดไปตัวนั้น
ฟอสฟอส
ควอตให้แวนการ์ด
แต่ตอนนี้เล่นอะไรไม่ได้ ลง ลง
ถามว่าช่วงนี้จะมีการรีวิวของไหมก็คงจะ
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่ลงไม่อะเผื่ออาจจะไม่มีเลยดีกว่า
ไม่แล้ว
ใช่
แล้วแต่ตังค์
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าตังค์มันก็ใช่ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ซื้อของมารีวิว
แล้วแต่ตังค์ในกระเป๋าด้วย
เปิดห้าหาสาม
ก็ถ้าสนใครสนใจนะสามารถ
บริจาคได้นะฮะ
สนับสนุนได้นะ
donate นะ donate
Donate
สามารถส่ง
แล้ว donate เข้าใครอะ
ไม่สามารถสขอเฟซ
นี่ไง
นะ
ทักมาส่วนตัวได้นะฮะ
ไปไหน
ทิ้งมือหนึ่งใบ
เพื่อแบบส่งการสนับสนุนนะ
จิบเซงกาขึ้นมือ
อืม
อ่า ตอนนี้แซงการ์ดเต็มบอร์ดแล้วนะ
อ่ะ
เหลือใบหนึ่ง
อุ้ยไปเลยซัด van
No guard
ครีเดียวเท่านั้น ออก van
คีตอนนี้สอง
no
เฮ้ย
คีร้อย
ไม่มี
นับไปสองคีนะคุณก้อง
โอ้
เอ
โอ้
เคา
เลม
น์เตอร์บาร์
้ย
โบเดส
ทิ้งมือหนึ่งใบ
ไม่นะเลมโบเดส
เล่นโบแดดไปแล้วนะให้ดูให้ดูกัน
ทิ้งมือไปหนึ่ง นอน
เล่นโบแดด
ลุกขึ้นมา ไปเลย vanguard ตีแถวหน้าบุกหมื่น
เอ้ย
อืม
โอ้เกียร์หนึ่งเต็มบอร์ด
เอานะบวกหมื่น
ซึ่งตอนนี้นะคะเซน
เออ
เซนทรีการ์ดมีเต็มบอร์ด
สองได้
ไม่การด
และไดส์ลองไป
พลังข้างจัว
โอ้ย
พลังข้างออกข้างออกข้าง
โอ้ยรุนแรง
โอ้ย
ออกข้างอย่าขายของ
รุน
ออกข้างออกข้างอย่าขายของ
เอางี้จริงดิ
รุนแรงมาก
ฟรอนต์
ตอนนี้นะคะบวกหมื่นหนึ่งนะ
จะบอกนะเมื่อกี้เกือบวูบอะ
เกือบวูบ
กับวูบกับวูบ
ออกไปก็ชนะแล้ว แต่ว่าอยากขายของ
ไม่ มือมันกาดไม่ได้เลย
ฮะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยจริงเปล่า
อืม คลิปจะจบภายในสี่นาที
จริงเปล่า
เออ
หรือเปล่า
เอาให้กล้องดูดิเอาให้กล้องดูดิมือมีอะไรบ้าง
มือกาดไม่ได้เลย
โอ้ย มือ ไม่ ลงมาอีกลงมาอีกลงมา
มือปลอมล้วนๆเลยอะ
เป็นมือปลอมไปแล้วประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เท่าไหร่วะ
โดนแซงการ์ดวิ่ง
นะ
สามสามเอ้ยสามสามกลางพอเปล่า
โอ้โหอืมกาดไม่ได้
เฮ้ยผ่าน turn อยากขายของ
อาจริงก็กาดได้แหละแต่มีนี่อยู่
การลี่การ
เออกาดได้กาดได้
โอเคตีเลยผ่าน
เออ
ควิกชิล
ชิว
เพิ่งลืมมาว่าควิกชิลอยู่
เออ ขายของได้ขายของไว้แล้ว
เอาอยากขายของ
ตานดอ อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกทางนี้อยากเห็นเหมือนกันว่ามันทำอะไรได้
มารีบ
เกือบวูบแล้ว
เอ้ย
สสรุปวูบแทน
เกือบวูบแล้ว
เออ
จบแล้ว
เฮ้ย ไม่วูบหรอก
เฮ้ย ไม่วูบหรอกเขาโมขี้ใส่อะ
คอส ไลฟ์เป็นสะเทิร์น
โอ้ยมาแล้ว
เออ
Accel 2
เฮ้ย ไปแล้ว
จัว
draw
มา
อืม
เมื่อวานนี้เมื่อกี้มันจัดได้สองสายเหรอ
ใช่
ใช่
อืม
นั่นน่ะ
โอเค คอกาแล็กซี่
มาแล้ว เราจะได้เห็นแล้ว
มาแล้ว เราจะได้เห็นนะคะว่า skill มันมีอะไรบ้างนะฮะ
คอมอร์เกรอต
โอ้ยมือฝั่งเดียว
เข้าใจยัง ว่าเรามาถึงไม่ตายหรอก
มึง มึง ของมึงไม่ตายฝั่งเขาตาย
คลิกไทฟูน
สามเต็มเลย
กิกกี้แต่พุก็มีในบล็อกนี้รีทำรีมาให้ด้วยนะ
มันรีมันรีทั้งคลิกและเจโดไซแจ็คปัญหาคือมันมาทำไมแจ็คอะ
มาตลอด มาเอ้ยอย่าสั่นโต๊ะเยอะกล้องสั่นเลย
รีเคดอมาให้ก็ได้โห
ไอเคดอมันไม่ค่อยเท่าไหร่
รอบนี้ใครสั่นตู้
คอเคดอ
อ่านั่นไงมาเลย มาโอ้ยได้เห็นแล้วเว้ย
มาแล้วฮะ ของครบแล้วฮะ
โอเค
ตบมือฮะโอ้ได้เห็นแล้วนะ
ตะกี้ออกไปก็ชนะเลยอะจำไหม
อืมออกมาก็ช้าแล้วแต่ไม่ยอม
แต่ว่าแบบเอาสนุกเอาสนุกเอาเอาเอามันเอามัน
ไม่เอาแล้วอยากเราอยากเราอยากเห็นเราอยากเห็น
กาแล็กซี่ ตีตัดข้างก่อน
อ่ะปล่อยก่อน
นี่ ซีรุตซีรุตไปแล้ว
เคดอบูทคลิกไทฟูนโจมตี สกิลคลิกไม่โจมตีแถวหน้าเต็ม
ซีรุตกูไปแล้ว
บาสลูกกาแล็กซี่
ลุก เยโดลุกขึ้นมา
เท่าไหร่ครับ สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
รับไหมฮะ
อืมกาก่อนแล้วกันไปรับแวนดีกว่า
อืม
อืม กาแล็กซี่ ตีแวน
เท่าไหร่
เจ็ดแวน ให้หมื่นห้า
เท่าไหร่นะสิบเจ็ด
อ่าสิบเจ็ด
สิบเจ็ดให้หมื่นห้า
อ๋อ พลังไม่ได้หนักเท่าไหร่นะ
สเทิร์น
ตีไม่
บูทสเทิร์นตีแวน
ไม่กาด
สองหมื่นดอทิกเกอร์
โอ้ย
พลังตัวกลับคิกไทฟูน
เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
จัว
โอ้ย
ฮิลทิกเกอร์ตัวกลับคิกไทฟูน
รอด เรียบร้อย
เมื่อจบการต่อสู้
ได้ลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวรับแดมก่อนรับแดมก่อน
ที่อยู่ที่โจมตี อ่า
หนึ่งแดมเขี่ย
เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ที่โจมตี ทิ้งมือสองใบ
แล้วมันไร้สำรองนี่นะ
อืม
ทิ้งมือสองใบ
ลุก
จากนั้นบายกาแล็กซี่ และเอากาแล็กซี่จากบายโซนจำไร
แปลง
อืม
Excel ก่อน Excel ก่อน
ร่างแปลงร่าง แปลงร่าง แปลงร่าง
Excel
Excel 2
และโจหนึ่งด้วย
แล้วก็
ได้ลบหนึ่ง
เท่ากับว่าเหลือหนึ่งได้นะ
จากนั้น skill ของ skill ของบาวกาแล็กซี่บาวถ้าไอโซมีการ์ดติดชื่อบราวอยู่ unit เกรดสามทั้งหมด อ่า unit เกรดสามที่มีชื่อว่าบราวทุกใบบวกหมื่น
อืม
อ๋อค่อยแวนบวกหมื่น
แล้วก็มีโดดอะไรปะ
กรุกรุณานักแข่งนะฮะ
แล้ว
อย่าสั่นโต๊ะนะฮะกล้องสั่นนะฮะ
ไม่ไม่มีมากตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า
อ๋อ อันนี้ไม่ได้โดดมาเรีย
ยัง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 ไม่โดดยังไม่โดด
อ๋อยังก่อนโอเค
ตี van skill เมื่อตี blast หนึ่ง call สเทิร์นจาก soul เท่ากับว่าเทคบุกพลังหาย
จะ
อ้าว
อ่าก็คือตีสิบสอง
ก็ตีสิบสอง
อ่ะ ปล่อย
ขี้
เจอเข้า โอ้ย
front trigger
เจ็บปวด
ได้เดียวดีกว่า
อย่านะ อย่าโกงนะ อย่าโกงออกกล้องนะ
หนึ่งแดมคีพลัง
ขีพลัง
ยืน
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ด
ขอยี่สิบเจ็ดผมยี่สิบสาม
สเทิร์นตี
เออ เท่าไหร่
เทควัน
ยี่สิบเจ็ดเหมือนกัน
โอ้คีอีกแล้วสามสาม
คีพลัง
ตีเข้าไหมฮะ
อืม
คอปะไอ้นู่นน่ะได้ตั้ง
อันนี้ได้
หลายลูก
อันนี้ได้สอง trig
เข้าเข้าเข้า
สองหมื่นเก้า
ยี่สิบเก้าโอเค ตี van
สามสาม
สามเจ็ด
ยิบอันนี้ยี่สิบเก้าบวกแปด
อ๋อ ให้หมื่นห้า
หืม
รวยรวย
น่าจะรวย
จบ turn skill ของมอร์แกลอดเมื่อจบ turn retire มอร์แกลอดเอาบราวน์กลับขึ้นมือ
โอ้ย
กลับไปเล่นตาหน้า
วนรูปวนรูปวนรูป
จบ turn
วนรูปไลท์จั่ว
เอาแล้วนะ
เฮ้ย ได้เวลาแล้ว
ปิดได้เวลาปิดแล้ว
ไลท์แซงทอรี่การ์ดดราก้อน
เอ้ยเซรีกัดใบสอง
เลกาเลีย
ฟอส
บอกแล้วมันมาต้องเล่น
มีมืออยู่คนละกี่ใบฮะ
กิฟโตฟอส
สองสี่หก
ลงไป
แปดใบ
ลงไป
เอาแล้วนะ
บาสหนึ่งโซบาสแวนกับตัวมันบวกตัวละหมื่น แล้วก็แดมสี่ได้ไงแดม ใช่ไหม
โอ้
ใช่แล้ว
yes
โอเค
เจ้าของเด็กยืนนั่งมองอยู่นะแล้วเมื่อไหร่จะตีกันชิบหายแล้วนะเอาละ
เซงการ์ด อัทักคือ
แอคเทคคูโด
สกิลด้วยไอเกนหนึ่งหลังอะบอก
เทคโยนให้มือหนึ่ง
PG
โอเค one two
เดือน
ตู้
ไม่อื้อหือ
ปี
วัน
อาคาเนะ
คาร์ตบาร์วัน
เดือน
ทิ้งมือหนึ่งใบออกไปเลย
ปี จังโกะ
stand
สแตนขึ้นมาสแตนผิดท่าหรือเปล่าสแตนเอียง
เลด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  ใช่
ไป
แอตทักคือ
PG
โอ้ย หนาหนาหนา
คิ
critical
ให้ไหน
อ๋อ ข้างนี้ให้หมด
ปอนเกานะไป
เฮ้ย เฮ้ย สีแดงเหรอ
อืม
เปิดงานด้วยเลนนี้ก่อน
เท่าไหร่
สองสาม บวกสามสาม
สองสามสามสามสี่สาม
สี่สาม
สี่สาม
สองคริ
โอ้
สามสอง
สามสองสี่เจ็ด
เฮ้ย ตีแวนไม่น่าตายแล้ว ตีข้างแล้วกัน
ตัดบอร์ดเลยตัดบอร์ด คุณปล่อยเขาเหรอฮะ
ผ่าน turn ไม่เข้าสี่ dam โดน dam เดียวก็ไม่ตาย
stand draw
แต่ก็น่าปล่อยให้ตายอยู่ดีนะโชว์กล้องโชว์กล้องหน่อย
ride เป็นสเทิร์นบาว
โอ้ย มือป้องกันดีเหลือเกิน
โอ้มันปั๊ม Accel ได้รัวๆเลยนี่หว่า
แอ็กเซล อ่า
มึงจะตายก่อนแล้วนะ
เสียวอยู่เสียวอยู่เออแต่มีสิทธิ์ตายนี่หว่ามืออย่างนี้
ขยับเครดอร์ไปข้างหน้า
จริงมึงเสียตาสุมาก
อืม
คอบาวแพนเซอร์ สกิลบาวแพนเซอร์
มึงปล่อยเขาไง
ทิ้งคิกเกอร์บนมือหนึ่งใบ หาบราวน์หนึ่งใบเกรดสามขึ้นมือ
มันวน loop ไหลได้เรื่อยๆเลยนี่หว่า ถ้าเกิดไอ้
อืม
แต่ถ้าไม่มีคลิกอะนะ
นั่นยังอยู่ อืม แต่มันก็ต้องมีกันอยู่แล้ว trigger อยู่บนมืออะ
เก็บไว้ก่อนกาแล็กซี่ยังยังไม่จำเป็นต้องเรียกมาตอนนี้ เอาจริงคือลืมกดเทคกาแล็กซี่ด้วยแหละ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรถือว่าทำพลาดไปแล้วนะ
ไม่หรอกคือต้องตั้งใจงี้อยู่แล้วด้วย
เอ้ย ตั้งใจ
กาแล็กซี่
แต่บอกลืมกดคืออะไร
ลืมกดแล้วก็ตั้งใจ เอาพูดพูดแค่นี้เลยดีกว่า
ตั้งใจลืม
ใช่คอกาแล็กซี่
ตั้งใจเลย
แล้วคอบาคูเกอร์
โอ้ย wave มหาศาล
มาเต็มบอร์ดเลยเต็ม
แล้วเราห้า dam แล้วด้วย กาดต้องการทุกเลน
สกิลของสเทิร์น
ต้องเสพได้เสพแล้ว
บาว ยูติเกตสามที่ติดชื่อบาวทุกใบบวกหมื่น
ว้าว
เอ้าไอ้นี่ก็เวอร์
yes
โอ้ว้าว ตียี่สิบเจ็ด
ทั้งสองตัวมีเทคเดียวกันเลย
โอ้ถ้าเจอ Accel นี่ขอสองหมื่นเลยนะ
เออ
ตายห่าละ
ไปฮะ เริ่มเริ่มบอร์ดได้เลยฮะ
อืม
เริ่มการต่อสู้
ตายละ
ไม่อะไรมาขายของให้เหรอ
เธอสุดท้าย
ใช่
อืม
สุดเอ๊ะแต่ว่าถ้าเขา
อืม
ถ้าเราป้องกันได้คือเขาตายนะ
ใช่
ตีแวน
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองแปด
เอ้ยแบบแรกก็กันได้
อืม
สู้เว้ยสู้เว้ย
แล้ว
สู้เว้ย
สู้สู้มือสู้มือ
โอเค
ไปไปแวนตี
สเทิร์นตีแวนสองหมื่นสอง
PG ทิ้ง PG ไปเลย
เยอะ
front trigger
โอ้เชี่ยแล้วอันเนี้ยตายจริง
ไม่มี trigger เมื่อจบการต่อสู้ทิ้งมือสองบายกาแล็กซี่และจำรับเป็นกาแล็กซี่
ได้ลุกขึ้นมา
ตายจริง
โอเคและ Accel
ได้ลบหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ได้ลบหนึ่งจัว ปัญหาก็คือเทคคิกไทฟูนจะใช้ไม่ได้แล้ว
อ๋อ แถวนั้นไม่เต็ม
เพราะฐานะไม่เต็ม
แถวหน้าหายไปตัวหนึ่ง
เท่ากับ อ่าเท่ากับเรารู้แล้วตอนนี้คิกไทฟูนมันมีข้อเสีย
แต่ตีเข้านะ
จำ
นี่ตีตีเข้า โอเค จากนั้นก็
งานใหญ่ละ งานไก่แล้ว
ใหญ่ ใหญ่จริง
งานไก่
น่าจะ
ใหญ่จริง
แล้ว
ใหญ่จริง ใหญ่จริง เว็บเต็มเลยกี้
ตี van counter blast superior call
โอเค
มันปั่น wave ได้เรื่อยๆเลยอ่ะอืมตีเท่าไหร่อ่ะ
สเทิร์น หยิบสอง
มันยังถึง
มันยังมีอยู่ไง ยังมีบราวอยู่
อ๋อมีบาวในโซ
รู้ยังมาถึงไม่ยอมคอ
เงื่อนไขมาอะไรนะ
ขอแค่มีบราวใน soul
บาวอะไรก็ได้ บาวเกสามปะ
yes sir บาคูเกอร์
ซึ่ง
อ๋อแล้ว PG ไว้ เออ
เอ๊ะ
จำไม่ได้
ได้
อ๋อ มีมีเกรดสองใน soul ตัวเกรดสองใน soul
อ๋อ ตัวเกรดสอง แต่ใครเขาก็ถอดใครไม่มีใครก็ถอดเกรดสอง PG
เออ โอเค โอเคถือว่าเล่นผ้านี้เล่นผ้าไปก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพราะมันยังอยู่ในโซ ได้เดี๋ยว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 
ได้เดียว
อย่านะ อย่าคิดออกกล้องนะ หยุดนะ
เกือบหลายรอบแล้ว
ชิบหายแล้วพี่
ตีแวนหมื่นแปด
หนึ่งแปด
เสร็จไปเลย
ห้าพันชนอีก เออเออ
หมื่นแปด
ให้หมื่น
สอง
ฮิวสิวะเออฮิว
สองหมื่นเจ็ด
เฮ้ยฮิว
เว้ย
เฮ้ย final heal ออกมาแล้วท่านคุณผู้ชม
ถึงเปล่าถึงเปล่า
สองสามนะ
สองสามครับ
อ่อยมันยังถึง เอออะ
ตาย
เรียบร้อยเอ็นนะฮะ
เอ็นครับ
เย
บราวคูเกอร์โผล่มาครั้งแรกแม่งไป
้
เกือบวูบนะเมื่อกี้เกือบวูบ
ค่าตัวก็
มืออ่อยให้เขา
เออ
อ่า คลิปเนี้ยมันมันพลาดตัวก็
ก็ด่าเต็มที่นะ
ผมมันไม่โดนเต็มโดนด่าแล้วเต็มโดนด่าแล้ว
ด่าเต็มที่นะฮะ
ด่าเต็มที่เลยครับเพราะว่า
ด่าตะกล้องได้เลย
เล่นพลาดเยอะเพราะตอนแรกนึกว่าแบบเทคเทคบวกมือมันคือต้องเป็นแบบบาวเกสามไม่ใช่ คือขอเป็นไอเนี้ยในโซ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่แคร์
ไม่แคร์แล้วคือถ้านี่ไอเนี้ยแล้วมันสังเกตเห็นตรงนี้นะ ตัวเนี้ยมันว่ามันตีเสร็จอะถ้ามันเป็นบาวเอามาเข้าโซจุดหนึ่ง
อ๋อมุโซจัว
ใช่ง่ายเลย โอเคเท่ากับว่าตอนเนี้ยนั่งที่มอง ไอ้ตัวนี้ถ้ามีโอกาสใช้ใช้ไปเลยช่วงต้น
ต้นต้นเกม
ก่อนที่จะ ride ใหม่ เพราะถ้าหากว่าปล่อยไว้ มันก็จะกลายเป็นวานิลา
อืม
ที่ต้องว่างเรื่องหวัง front อย่างเดียว
ก็โอเคนะ
ซึ่งซึ่งคลิปนี้ก็ได้เห็นความเก่งกาจไปแล้วนะ
โอเค
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับ
ไม่
Vanguard นะ
เห็น เห็นเขาว่ากาวล้วนๆ
ใช่อ่ะจริงให้คีแวนตะกี้ก็ชนะแล้วแหละ
เออ
ก็นี่ไงคำว่านี่ไง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับ Vanguard มีเป็นเรื่องจริงนะฮะ
ใช่
อ่า เอาง่ายครับ ตอนเนี้ยคือจริงคือผมแพ้ไปแล้ว แต่ว่าเขา
เขาอ่อนให้
เขาอ่อนให้
เจ้าของช่องเขายอมอยากเห็นท่า
อยากอยากเห็นท่าผม
เขาอยากเห็น skill นะ
ผมผมเห็นผมเห็นคนเขาบอกว่าลือว่าบาวมันเก่งมานานแล้วเลยอยากเห็น
อืม
นี่ไงฮะ จับเต็มระบบเลย เวฟปั่นเลย
โอเคครับ
อ่า
จบคลิปนี้แล้ว เจอกัน
บ๊ายบาย.